ไปกันที่จังหวัดเชียงรายค่ะ ได้มีการจัดงานวันดินโลกนะคะ ภายใต้ชื่อกิจกรรม Soil Where Food Begins เพื่อให้เกิดจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรดินอย่างยั่งยืนค่ะ ที่ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาพัฒนาชุมชน แปลงนายธนากรโชคชัดชาญพัฒนาบ้านสันธาตุหมู่ที่ เก้า ตำบลแม่คำ อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย นายวราดิศรอ่อนนุช รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ร่วมเปิดกิจกรรมงานวันดินโลก หรือ World Soil Day ภายใต้ชื่อกิจกรรม Soils Where Food Begin หรืออาหารก่อกำเนิดเกิดจากดินเป็นกิจกรรมการรณรงค์ส่งเสริมเพื่อกระตุ้นให้เกิดความตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรดิน และเพื่อให้เกิดจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรดินอย่างยั่งยืน
ในงานมีกิจกรรมการบรรยายพิเศษ การจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่พระราชทานแนวพระราชดำริด้านดิน ในการแก้ไขปัญหาดิน เพื่อทำให้เกิดการใช้ประโยชน์ที่ดินอย่างยั่งยืน รวมทั้งนิทรรศการความเป็นมาของวันดินโลก และความสำคัญของดินต่อการผลิตอาหาร การจัดตลาดนัดสินค้าเกษตรของเกษตรกรและประชาชน ในพื้นที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย การจัดเวิร์กช็อป ดี ไอ วาย ทำของใช้ของที่ระลึกที่มีดินเป็นส่วนประกอบ เพื่อให้ผู้ร่วมงานมีส่วนร่วม และได้รับประสบการณ์ตรงในเรื่องประโยชน์ของดินอีกด้วยครับ
ค่ะสำหรับวันดินโลกนี่ก็เริ่มจัดกิจกรรมมาตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ
ครับไปดูอีก